เอาขึ้นมา
ฮะ มัดตัดเนาะ
อืม
หายแล้วเหรอ เอา เป็นการตัดผมแบบ ที่เขาฮิตมากเลยนะเนี่ยครั้งแรกลองดู มีหนูทดลองเนี่ยหนูเขาเรียกว่าหนูทดลองของจริง อย่างนี้นะคือเซ
เจ้าของแม่แม่ประเทศเอาเอง
ฮะ ก้มลง <laughs> เอาละเด้อ
แต่เราเอาคักไรเด้อมาสิมาพอได้เพียตัดเพียวนี่ก็สิมัดว่าได้เพราะว่ามันตัดตั้งหน้า
มันสิเป็นจังไหนเด้อบัดนี้ ได้
ตัดพอได้สิได้ตัดทรงใหม่เด้
เอาละเด้อพี่น้อง
โอ้กูอยากเลยทรงใหม่เด้อ
เยี่ยว ขนาดญาติเนี่ยนี่ อู้ เดี๋ยว
<laughs>
ดูนะมันจะเป็นทรงอะไร เนี่ยสยายขึ้นไปปุ๊บ
มา
สวยป่ะ ได้ไหม
เออมัดได้พอดีเลย เดี๋ยว
สวยไหม
สิบ่ได้ใส่คนตัวบัดนี้
ไหนดูดี เดี๋ยวดู
เบิ่งผมแม่
เฮ้ยได้อยู่เนาะนั่นน่ะ
มันเป็นทรงอย่างบ่
มันเป็นทรงแบบสไลด์ลงไปเลยเนี่ยมาดูข้างหน้ามาดูข้างหน้า เฮ้ยทำนะทำดูทุกคน ทุกคนเบิง เอาแม่ มายอมผมให้แล้วเร็ว
เบิ่งยัง เบิ่งยัง
เฮ้ยสวยเลยเนาะ เออแม่สวยเลยอีหลี ทานเบอร์รุ่นแม่เฮ็ดประมาณนี้แหละแม่อยากได้สั้นก็นี้แม่ก็ต้องตัดไก่ก็นี่
อืม
แต่ว่าถ้าประมาณนี้มันก็จะมัดได้ไงเนี่ย
ต้องมัดใส่คู่นี่สิ
ป๊าด นั่นแหละมันเป็นสไลด์อ่ะดู นี่เห็นไหม เหมือนในคลิปเลย ได้อยู่ โอเค
เป็นพ่อว่ามีผู้ทวงแม่เนาะ
อันนี้หนูทดลองนะเนี่ย
นั่น